หก
สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม
สิบสองลูก
วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่นะครับ ของเล่นซื้อให้ลูกสาวนะครับเอาคนละกี่ลูกดี
นี่สิบสองละ
ยี่สิบสอง
สิบสอง
สิบสอง สองสี่หก แปดสิบก็พอมา
Okay.
ห้าคนละสิบลูกเอาออกมาสอง เอาวางไกลๆมันแรง ใครหมดก่อนคนนั้นชนะ ใครวางก่อน วางอะไรก็ได้ สังเกตดูวางลงไปว่ามันจะมีแรงดัน มันจะดันยึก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 เออสลับสลับกันนั่นเอาไปมึงเอาไปอะไรมึงเอาไป
อ้าว
อ่าใครหมดก่อนก็น่าชนะ เอาละ <laughs> ได้เปรียบ ได้เปรียบแล้วครับได้เปรียบแล้วครับนี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย สองสี่หกผมเหลือหกนะครับนั่นเอาไปเอาแล้วแถมอีก แถมอีก เออเอาเดี๋ยวได้แก้มือเอามันต้องวางเบาๆดิ
อืมไม่เป็นไร
เพราะมันเป็นมันเป็นแรงดัน เออต้องวางเบา ครับ ไปครับ นั่น แค่นี่สั่นนิดนึงนั่นเห็นไหมต้องวางเบาๆต้องเบาๆจริง อ่า เฮ้ย สองเว้ยห่างๆกันแล้วกัน
อ้าว
โอ้โห คือระยะห่างมันจะต้องไม่ต่ำกว่ากว่าสามไง
สองช่อง
สองช่องเราต้องวางอย่างนี้ ต้องเบาๆนะครับ ถ้าวางได้ชนะเลยนะครับ นี่เรียบร้อย
Okay.
เออ
เอออย่างเงี้ยมันนะเอาลองลองลองวางอย่างอันหนึ่ง
มันวางมันวางได้มันวางอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างงี้ไปแล้ว เห็นไหม
เออ
เห็นไหม อย่างงี้เกมเลยนะเดี๋ยวได้เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เดี๋ยวมันจะดูด
เอออย่างงี้อย่างงี้ก็แรง
แรงได้
สมมติอย่างงี้นะ
เออ
อย่างงี้นะแรงนะ
ว่ามันอยู่กับจังหวะไอ้บางมือไอ้บางลาย
ใช่ใช่มันเกิดแรงดันด้วยมันเกิดแรงดัน
แถวนี้เอา
เนี่ยดูแค่แค่จะเก็บนะดูดูแค่นี้นะ
เออ
เนี่ยแค่จะเก็บนะลอยก็ลอยนะนะนะ สองสี่หกแปดเอามาคนละสิบเอาใหม่แก้มือ
ปิดมุมกันเลย
เอาวัดสามก่อนเลยอ่ะสองไม่กล้าว่ะ อ่าสามเหมือนกันอ่าสามไป โอ้โหงี้เสี่ยงอย่างงี้โคตรเสี่ยง เดี๋ยวก่อนลูกเออพ่อถ่ายคลิป ขอห่างๆกันแล้วกัน เฮ้ยสองยังได้ว่ะ สองพอทนว่ะเฮ้ย เหลือเท่าไหร่เหลือห้า ผมเหลือห้านะครับ
เหลือสี่
เหลือห้า
พอวางก่อน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนสันๆมีร่องหนึ่งกูว่าแล้ว สวยแล้ว ต้องต่ำๆ มันต้องหมุนแม่เล็กเลยนะ ต้องหมุนหมุน ว่าแม่เล็กมันจะมันจะไม่ไม่ดูดทั้งทั้งรอบ มันจะเป็นแบบ มันจะมีฝั่งที่ดูดฝั่งฝั่งดันไง เนี่ยฝั่งเนี่ยจะดัน เนี่ยครับจะ
โอ้โหเรียบร้อยอ่ะ
เห็นไหม
โอ้โหเรียบร้อย้
โอ ต้องดึงดึงออกด้านข้างดึงออกด้านข้าง
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับสามลูก ไม่น่ายากนะสามลูก เนี่ยครับ อย่างนี้อย่างนี้จะดูดนะครับ ถ้าอีกอย่างนี้ อย่างนี้จะดันนะครับนี่ ยอมใช่ไหม
ยอมเลยหมดเลยแต่มาโอ้โหเรียบร้อย
ไม่เหลือเนาะ <laughs> ยอม นี่ ไม่ไม่มันจะมีมันจะมีฝั่งดูดเห็นไหมลูกลูกมันจะหมุนเนี่ย มันจะหมุน เนี่ย มันจะหมุนสังเกตนะ
Okay.
สองสี่หกเจ็ด อะไร สองสี่หก
คิดอะ
แปดสิบเออพอดีอ้าว
Okay.
อีกเกม ชนะสักตาพอเลิกเลยใช่ไหมเอาไม่เอาตามเกมละ ลองลองลองหมุนดูมันจะดูดเนี่ยฝั่งหนึ่งดูดฝั่งหนึ่งจะดันนะ
อืมเดี๋ยว
นั่น นั่น
แค่แค่วาง
มันหมุนนะเนี่ยสองลูกเนี่ยหมุนเลยตะเกียพอวางปั๊บเนี่ย
แค่วางไปมันก็รู้สึกแล้วมันดิ้น
เออใช่ใช่ จริงๆสั่งมาเกินเนี่ยสั่งมันมีร้อยอ่าเท่าไหร่นะร้อยสามสิบร้อยเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยแปดสิบแปด มันมีสามราคานะครับผม เฮ้ยมีสันดึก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  ตอนกดลงไปอ่ะมันจะรู้สึกของการดิ้นเลย วางไม่ได้ไงโอ้ยเกือบ เฮ้ยเหลือสี่ว่ะ
โอ้โห เสียง
โอ้ตังโอ้
โอ้โห
โห
อะไร
ไม่ไอ้นี่สะเทือนก็ไม่ได้
ได้ได้ได้เนาะ
ไอ้นี่สะเทือนไม่ได้
หวย
เอามาแบ่งมา
หกแปด
จะเอาให้ได้ใช่ไหม
เหี้ยเอ็กซ์ตาเดียว
เออเอาเอา
Okay.
สัส เหนื่อย
มันว่ะเฮ้ยมันว่ะ
วางแรงก็ไม่ได้
อย่างเงี้ยเนาะใครใครแพ้ยกเนาะใครแพ้ใครแพ้ยกเนี่ยโอ้ยตายมึงแป๊บเดียวน่ะ
เมา ด้วยแค่ดันไป
เดี๋ยวเกมหน้าจะซื้อหมากรุกมาเล่นเถอะหมากรุกจะซื้อตัวราคาดีๆเลย เดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
Okay.
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ฝากกดระฆังด้วยนะครับ รู้จักระฆังไหม กดกระดิ่งอะไร เออระฆังมันจะดังกว่ากระดิ่ง <laughs> เฮ้ยปล่อยใช่ไหมนี่ปล่อยเลยไหมนี่นี่มันมีช่องเท่เอ้ยดิ้นว่ะ เรียบร้อย อือหือ ระหว่างตรงนั้นก็ตรงนี้ สามสามสาม
ตายใครก็ตาย
เนี่ยเนี่ยต้องต้องต้องหาต้องหา
ดิ้นตายอ่ะ
โอ้โหดินไปสามยึก โอ้โห ดินไปสามอันเลยตะกี้ นู่นน่ะ
ดิ้นเหรอดิ้นดิ้นดิ้น
โอ้โห โอ้ เอ้ยได้อันเดียว เฮ้ยแต่แต่ว่ามันจะต้องวางให้ได้ใช่ไหมวางให้ได้ต้องวางสองอันให้ได้อ่าตามกฎ อ่าจุดเดิมอ่าอย่างนี้ได้นะเอาเอาขึ้นนะ
อืม
อืม
Okay.
เหลือสี่ครับ โหกระลอกกูคือเก่าเลยเฮ้ย
ใช่เหรอ
โอ้โหบังคับดีว่า
เฮ้ยกูชาเฉยวะเฮ้ย
เอ้า อย่างงี้กูก็อย่างงี้อ๋ออย่างงี้อ่ะวางงี้เห็นไหมโอ้ยเอ้
เฮ้ยแต่มีตัวหนึ่งลั่นอ่ะตัวอื่นจะเด้งตาม
ย โอ้โหเอาเอา เรียบร้อย
สี่ละไม่ครบ
หกเลยเหรอ
อืม มีสี่
อ๋อ โอ้ย
อืม
วางก่อนนะเอาตรงกลางเลย สิบลูกกำลังพอดีเนาะ
อืม
สิบลูกกำลังพอดี จริงเอาเอาอ๋อยคนละสองลูกอ่ะ
มัน
นั่นนั่นไป
มันมันมันห่างไป
แต่จริงๆใครใครโดนดูดก่อนเนี่ยล่วงยังไงก็ล่วงจริงมันต้องสามคนเนาะ
ใช่
ต้องเล่นสามคน สามคนใครมดก่อนคนนั้นชนะเนี่ยสามคนกำลังพอดี ตัวนี้มีทั้งหมดสามสิบสองลูกนะครับ อ่า แต่มันมีลูกที่แบบว่า คือมันของถูกเนาะมันไม่ได้แบบว่า ทำมากลมแบบกลมดิกนะมันกลมกลมเบี้ยวเบี้ยวแหละ กลมเบี้ยวเบี้ยวแบบ แต่โอเคร้อยกว่าบาท
อืมลูกหมุนมีการลูกหมุนด้วย
ตัวนี้ของเล่นมาใหม่นะครับผมเพิ่งมาใหม่ มันไล่ๆมาก็ Pop It นะนะ Pop It ไฟฟ้าน่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเป็นแหว่ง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 เนี่ยขอลูกเดียวแล้วกัน เฮ้ยดันว่ะตัวนี้ดัน โหดันยึกยึกยึกสองตัวเนี่ย ดูด เฮ้ยถ้าเหลี่ยมได้อะ
โอ้
โอ้โห
โหเดี๋ยว
เหลือสาม
แพ้
ไม่น่ารอด
โอ้ย เฮ้ยมันมันอยู่นะ
เอาจริงๆลองเราลองแบ่งแบ่งเป็นสี่คนอ่ะ แบ่งแบ่งเป็นสี่คนนะ
คนละห้าลูก
สี่คนคนละห้า
Okay.
สองสี่ห้ามันไม่ได้แค่ห้าเอาฝั่งนี้ห้านะ ไม่ต้องวางนี่วางนี่ใกล้ไปดูดลองแล้วสอง
คนละห้าลูกกันแล้ว
เฮ้ยมัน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 ต้อง ใครมดก่อนชนะไงเจ้
สี่คนคน
มันต้องหกไป
หืม
สองสี่หกคนละ
เฮ้ยสี่คนเนาะคนละห้าลูกเมื่อกี้เลยคนละสิบลูก
เอาคนละหกเอาลองดูไม่ใครมดก่อนชนะไง มันเล่นลองเล่นสี่คนนะอ้าวสี่คน มันจะเรียงไปทางไหน เรียงมาทางนี้
เอาปะ ตรงนี้แหละ
ก็วนนี่เนาะเออใช่ใช่วนนี่ ปื้อวางนี่วางนู่น
บางละ
ขานู่นเอาขานู่นสลับกันอืมสลับกัน
สาม เวียนตามมาก็ได้
แล้วก็ขานี่อ่า เอาขานู่นเอาขานี่ สี่ขาอ่าอย่างเงี้ยโดนเอออย่างนี้ขึ้น
เออ โหดันเลย
ไกลไกลเออขานี่จะหมดก่อนแล้วเนี่ย
ใช่
เนี่ยขานี่จะหมดก่อนนะขานี้เหลือสี่นะครับ
แต่บางลูกมันลูกบางลูกแรงจริงไหม
บางลูกแรงใช่ เออนี่สี่ขานะครับผม ข้างบนสี่ขา เนี่ยต้องเอาออกไกลๆเนี่ย มันดึงกันน่ะ เกี่ยวนั่นน่ะใกล้ๆกันน่ะเอาญาติวางออกไกลๆอืม
บางลูกมันมันลูกแรงจริงแค่วางกระดิ่งแล้ว
ดูน่ะ สั่นไปถึงตรงนู้นน่ะ โหอันนี้มีรุ่นว่ะนี่สามว่ะ
อันนี้จริงแล้ว
อันนี้เหลือสามเฮ้ยแต่มันโห
เป็นยากสี่ขา
แต่มันสี่ขาเนาะ เนี่ยมันเหลือสองอะจริง
ใช่แต่มันจะวางไม่ได้ไง
จริงๆ เออต้องตัดออกอย่างละลูกจริงอะต้องคนละห้าจริงอะ หกไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้ไม่หมดอ่ะ
หกไม่หมดเนาะ
เออสี่เลย
จะหมดก็เอเนี่ยจะหมดก็ขาเออวางก่อน
นั่น ไอ้นี่ตาย เอา
วางก่อนเสียเปรียบนะนี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่วางก่อนจะเสียเปรียบไอ้ตัวนี้
ใช่ว่าวางก่อนจะได้เปรียบนะวางก่อนน่ะเสียเปรียบเลย
มันเชื่อว่าจะหมดก่อนไงไม่มีที่วางไง
<laughs> ดูดดูดไงแต่ขาที่สองน่ะมีโอกาสละฮะขาที่สองเหลือสองลูกไง ตอนนี้มีโอกาสมีโอกาสแล้วครับผม
ช่องเดียว โอ้โห
เนี่ยนะ ขานี่วางแล้ว
มีแค่อะไร บอกเลยแค่ที่เห็น
อืม อืม
เลยขานี้
อันนี้เหลือสามอันนี้เหลือหนึ่งเออ
แพ้ แพ้ไปเลยแพ้ไป
เฮ้ยแต่ว่าเหลือเหลือตั้งหนึ่งตั้งขานี้ก่อนไหม ใช่ไหม
ไหนเออ พอดีนี่แพ้ไปแล้ว
โอ้โหอันนี้เหลือลูกเดียวเอาขานู่นเด้
ไม่ก็แพ้เออ
โอ้โหแต่ตัวเนี้ยวางที่สองอ่ะอันเนี้ยเนี่ยเหลือลูกเดียวนะครับ
วางก่อนก็แพ้
ตอนนี้เหลือสองลูกนะครับ
บางลูกมันไม่
ถ้าถ้ามึงไม่วางดูดก็ได้
อืม ไอ้นี่มดเทวานี่มดก่อนขานี่
ถ้าตรงกลางไม่น่ารอดว่ะโอ้อันนั้นหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
โดนดูด
คนละคนละ
หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสอง
คนละห้าลูกพอดี สี่ขา
ขอตรงกลางเลยอ่ะ โอ้ย เรียบร้อยครับผม
อยู่กับดวงคนด้วย
เนาะ
ว่าใครจะลูกแข็งลูกแข็งลูกนิ่ม
ใช่ ไป เรียบร้อย
บางลูกมันมันแรงมากเลย
เอาใหม่นะขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ